สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเซโดดาวอยู่ที่บ้านละอ่อนนะคะ บ้านนี้มีของ ของพวกนี้ก็จะมีพวกกีตาร์สีชมพูสีน้ำฟ้าสีของเล่นนะคะ แล้วก็จะมีปืนแล้วก็จะมีรถถังนะคะ แล้วก็จะมีของเล่นข้างบนสุดนะคะ แล้วก็จะมีของเล่นผู้หญิงก็จะมีสลามนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆตรงเบาะอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ก็จะมีอะไรพวกนี้จะมีที่แบบว่าโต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 อะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็จะมีพวกโต๊ะกินข้าว แล้วก็ข้างในก็จะมีแบบ ขวดนมนมจุกอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีผ้าอ้อมนมหลายอันแพมเพิร์สหลายอันผ้าอ้อมหลายอันนะคะ แล้วก็ ก็จะมีเครื่องซักผ้านะคะ น้ำเส้ถุงละยี่สิบบาทนะคะ ส่วนน้ำอันนี้สิบบาทค่ะ มีบริการคนละครึ่งด้วยนะคะ อย่าลืมแวะซื้อด้วยนะคะ เจ้าของร้านใจดีมากเลยค่ะ